รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน หัวข้อวิจัยในชั้นเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชื่อเรื่อง การศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแพร่ของสาร โดยจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับการใช้สถานการณ์จำลอง Simulation ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ข้อมูลผู้นำเสนอ นางสาวกมลศรี สายพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่มาและความสำคัญ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่มุ่งหวังให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนมากที่สุด จึงได้จัดทำตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีทักษะในการค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้โดยใช้กระบวนการในการสืบเสาะหาความรู้ และแก้ปัญหาที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และการปฏิบัติจริงทุกขั้นตอน เหมาะสมกับทุกระดับชั้น กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมในการตอบโจทย์ความมุ่งหวังของการเรียนวิทยาศาสตร์ เนื่องจากเป็นวิธีการที่มีขั้นตอนที่ทำให้ผู้เรียนใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการค้นหาความรู้ด้วยตนเอง หรือสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในปัจจุบันความท้าทายของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปกับสังคม กลายเป็นสังคมยุคดิจิทัล ส่งผลให้คนยุคนี้มีวิธีการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไป การเรียนรู้เฉพาะบุคคล โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ ดังนั้นจึงต้องไม่แบ่งแยกระหว่างการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยียุคนี้ถือเป็นการนำความทันสมัยมาผนวกเข้ากับการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งจัดการเรียนรู้โดยการใช้สถานการณ์จำลอง เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ทำให้ผู้เรียนได้เห็นภาพเหตุการณ์ ปรากฏการณ์เสมือนจริง ได้คิดตามอย่างมีเหตุผล ได้มีส่วนร่วม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง นักเรียนในปัจจุบันมีการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนกันอย่างแพร่หลาย และใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นส่วนใหญ่ ผู้วิจัยจึงได้นำเอาสื่อสถานการณ์จำลอง ซึ่งเป็นสื่อที่ทำให้นักเรียนได้เห็นภาพเหตุการณ์ ปรากฏการณ์เสมือนจริง และสามารถเรียนรู้ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ที่เน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติและสืบหาความรู้ด้วยตนเอง เพื่อใช้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการแพร่ของสาร โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จุดประสงค์ เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการแพร่ของสาร โดยจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับการใช้สถานการณ์จำลอง Simulation ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องการแพร่ของสาร โดยจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับการใช้สถานการณ์จำลอง Simulation ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ขั้นตอนการดำเนินงาน ศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E และการใช้สถานการณ์จำลอง Simulation สำรวจความพร้อมและความต้องการของนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ทดสอบก่อนเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับการใช้สถานการณ์จำลอง Simulation ทดสอบหลังเรียนโดยใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิเคราะห์ข้อมูล ผลการดำเนินงาน แสดงคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนและหลังเรียน คะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน 3.99 คะแนนเฉลี่ยหลังเรียน 8.00 พบว่าคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน จากความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน และการทำวิจัยต่ออย่างต่อเนื่อง ทุกภาคเรียน ส่งผลให้ข้าพเจ้า ผ่านการพิจารณาและมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนดี ระดับ Smart Teacher ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์